ตัวเลขจำนวนสส ในการเดินหน้าเข้าไปสู่การเป็นรัฐบาลสำคัญฉันใด ตัวเลขว่าด้วยเรื่องของการรับรองสส จากกกต.ก็สำคัญเช่นนั้นครับวันนี้ระทึกกันทั้งบางครับ
ครับ
เมื่อสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง ตัดสินเสนอชงเรื่องไปที่คณะกรรมการกกต.ชุดใหญ่ เพื่อประกาศรายชื่อสสรวดเดียวแต่จะมีอยู่71คนที่ระงับการประกาศไว้
อันนี้สำนักงานกกต.เนี่ยส่งชงเรื่องไปให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
นะเห็นชอบรับรองเนี่ยเห็นชอบรับรองสสเขตเนี่ยแบ่งเขตเนี่ย329 คน ไอ้นี้ไม่ตื่นเต้นเท่ากับไอ้นี้ ไม่ตื่นเต้นเท่ากับถูกร้องเรียนถูกแขวน สำนักงานกกต.แขวนไว้71คน
71ครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมฮะ เราบอกว่าได้ข่าวว่าถูกแขวน40ผมว่า
ตอนนั้นเราบอกว่า
40ตกใจแล้วนะ
48ครับ
ตกใจแล้วนะ
ผมจำได้ว่า 48ลำพัง48เนี่ยก็ตกใจแล้วนะ
เห็น แต่อันนี้แบบ71ใน35จังหวัดนะโอ้โหและต่อไปอันนี้คือครั้งแรกครั้งที่2เนี่ย
ครับ
เรื่องสสบัญชีรายชื่อซึ่ง
จะ
จาก100คนซึ่ง ใน32ใน329เนี่ยเปิดสภาได้ต้อง 75% ใช่ไหม
ถูก
95% ใช่ไหม
ครับ
มันต้อง375ซึ่ง บัญชีรายชื่อจาก100ผมว่าไม่มีปัญหาเรื่องเปิดสภา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาในเกมสมการว่าใน77เนี่ยจะถูกแขวนของพรรคไหนเท่าไหร่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเกมเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นี่ และตัวเลขจากจำนวนที่แขวนเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่งผลให้สมการในการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยมันจะแกว่งยังไงมาดูนี่ครับนี่คือจำนวนทั้งหมด
ถูกแขวน
ที่ถูกแขวน ใน71คน
มาแบ่งเป็นไหนมา
ภูมิใจไทยมากที่สุด
โอ้โห
23เขต
ทำไมภูมิใจไทยเยอะกว่าคนอื่นเนี่ย
ดูดีๆนะ เพื่อไทยถูกแขวนไว้ทั้งหมด17เขต พลังประชารัฐ16เขต ก้าวไกล6เขต ประชาธิปัตย์3รวมไทยสร้างชาติ 3ไทยสร้างไทย2
สาม นี่ไทยทั้งไทยมันได้เขตโดน2ด้วยนะ
ยังโดน2เพื่อไทยรวมพลัง1คนที่อุบลราชธานี
คือก็ได้สองเขาได้ 2คนที่อุบล
ใช่
2คนโดนแขวนไปนี่โดนแขวนไป
1
50% นะเนี่ย
<laughs> ดูให้ดีนะครับและผมบอกให้
ครับ
เฉพาะในส่วนของภูมิใจไทยนั้น
โอ้โหเยอะมาก
ที่ถูกแขวนนั้นเบอร์2ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่ 90% จะเป็นเพื่อไทยครับ
ฮะ เบอร์2นะ ตอนนี้แบบโอ้โหอันนี้ตัวแปรนี้น่าสนใจนะ
เห็นไหมล่ะ
ก็คือเพื่อไทย ไอ้ภูมิใจไทย23ใช่ไหม แล้วก็ คนที่แพ้คือเพื่อไทย ถ้าเกิดตรงนี้พลิกมาสัก10เหลือ15นะ
เห็นไหมล่ะเกมสมการจะเปลี่ยน
โอ้ อะ
ที่กทม33คน ประกาศปุ๊บ32ยกเว้น1คน
เนี่ยนะ
เธอชื่อรัชนกศรีนอก
สีนอก
ถูกยื่นเรื่องคัดค้านไว้ร้องเรียนไว้ สสปั่นจักรยานนะว่าที่สสปั่นจักรยานน้องรักชนก
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าโดนเรื่องอะไรเลยอันนี้ <laughs> คือยังงงเลย
เอาผมพามาดูง่ายๆ
เอาตัวอย่างที่ไหนบ้าง
ที่กกต.ไม่ประกาศมาดู เฉพาะนี่ พังงา2 คน
โอ้โหพังงานี่ยก
เป็นใคร
ไอ้นี้คือที่ยกเราเลือกที่ยกจังหวัดถูกแขวนยกจังหวัด
ภูมิใจไทย1 คน
โอ้
พลังประชารัฐ1 คน ดูนะพังงานะ
อันนี้อยู่ในขั้วของรัฐบาลรักษาการปัจจุบันโอเค อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ2 คนภูมิใจไทยหมดเลยสุขสมรวยวันธนียกุล
น่าสนใจ
นะและก็ ยานีนาถเข็มนาค
และอันดับสองคือเพื่อไทยใช่ไหม
<laughs> สิงห์บุรี1
สิงห์บุรี
คน นะพลังประชารัฐ นี่เราเห็นชัดๆนะผมพาไปดูอีกเอานี่
ยกตัวอย่างเอานี่ดูเขตใหญ่ๆแล้วกันโคราชชลบุรีแล้วก็
ยกตัวอย่างดูด้วย
นครศรีธรรมราช
โคราชนี่เพื่อไทย
เพื่อไทยหมดเลยเหรอ
หมดเลย นะครับชลบุรีนี่เขต8ก้าวไกลจรัสคุ้มไข่น้ำคะแนนสูงลิ่วที่สุด
ก้าวไกล 2
เขต9ยอดชายพึ่งพร ไปดูให้ดีนะครับทั้งหมดเนี่ยเบอร์2คือเพื่อไทยครับ
นี่เบอร์2เพื่อไทย
ใช่
อันนี้เบอร์2เพื่อไทยนะ
แม้แต่เขต10 ก็เพื่อไทยครับ
พลังประชารัฐ ตรงนี้เบอร์2เพื่อไทย ตรงนี้เพื่อไทยโดน
อันนี้ เพื่อไทยโดน
โคราชเพื่อไทยโดน
ไปดูนครศรีธรรมราช
โอ้
เขต7ทศาขาวขำภูมิใจไทย เขต8มุกดาวันเรื่องศรีนินภูมิใจไทย
เขตโคราชไอ้นครศรีธรรมราชเนี่ยภูมิใจได้2ใช่ไหม
นะ 2
อ๋อนี่โดนแขวน2เลยเหรอ
<laughs> ประชาธิปัตย์โดน1
อ๋อคนเขต
ไอ้รวมไทยสร้างชาติ 1
รวมไทยสร้างชาติโดน 1อ๋อนี่ที่ย้ายมาจากประชาธิปัตย์นี่
ถ้าดูดีๆในไส้ในของแต่ละพรรคเราจะเห็นดูพิษณุโลกครับ
ดูไหนอีก
ที่แขวนไว้ปฏิพัฒน์สันติพาดา แล้วก็รวมไทยสร้างชาติพงมนูทองหนัก
ครับ
ภูเก็ตแขวนไว้1
ภูเก็ตอันนี้ก้าวไกลเขายกจังหวัด
สระแก้ว
สระแก้วนะพลังประชารัฐ
นาย ไอ้นั่นนายแม่ขวัญเรือน
นี่นายแม่ขวัญเลื่อนโดนแขวนเหรอ
กับสรวงเทียนทองสรวงเพื่อไทยครับ
ครับ
ความผกผันของตัวเลข71เนี่ยสำคัญมากในอนาคตครับ
ชาเชิงเทรา
มาดู8 ริ้วไม่รับรองเพื่อไทยครับศักดิ์ชัยตันเจริญครับ
อ๋อเพื่อไทย เชียงใหม่
เชียงใหม่ เพชรรัตน์ใหม่ชมพูครับเขต
อ๋อนี่
1แล้วก็พลังประชารัฐนเรศครับ
อันนี้แข่งกับเพื่อไทยเหมือนกัน
ใช่
ครับ
เขต บุรีรัมย์
ไม่รับรอง4 เขตเลยเหรอ
ภูมิใจไทยภูมิใจไทยภูมิใจไทยและภูมิใจไทย
ก็บุรีรัมย์ก็ยกจังหวัด และอันนี้เขตส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อไทยรองๆใช่ไหม
ถูกอ้าวมาดู
อุดรล่ะ
อุดรที่ไม่รับรองเนี่ยเขต3 จากไทยสร้างไทยครับ
ไอ้นี้ ถือว่าเซอร์ไพรส์ที่ไทยสร้างไทยเจาะได้นะ
เซอร์ไพรส์ครับ ใช่อุดรเนี่ย
ได้ติด คนเสื้อแดง
อ้าวอุบลราชธานีไม่รับรอง4ครับ
ครับ
วรสิทธิ์กาลปฏินันท์ กิตติธัญญาวาจาดีเพื่อไทย
ครับ
และก็สุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ นะครับลูกสาวเยกุยเขต7แล้วก็เขต10ไทยเพื่อไทยรวมพลังครับ
เพื่อไทยรวมพลัง โอ้
มาดูรายชื่อนะเราจะเห็นภาพอะไรบางอย่าง
ไปดูขอนแก่นอีก
ภูมิใจไทยเห็นไหมเอกราชช่างเหลาภูมิใจไทยเห็นไหมองค์อาจ
เอกราชช่างเหลา
ฉัตรชัยพลรัตน์
ศรีสะเกษ
นี่ดูนะเพื่อไทย2ภูมิใจไทย2
โอ้โหนี่50-50กันเลยนะ
ผมบอกให้ถ้าตัดภูมิออกที่ศรีสะเกษเพื่อไทยแทบจะยกจังหวัด
ใช่ คือแบบ คือภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยมันผกผันซึ่งกันและกันนะ
ใช่
ผกผันซึ่งกันและกันนะ
ผมถึงบอกว่าตัวเลขอะ สมการการเข้าสู่อำนาจเนี่ย มันมีโอกาสพลิกกันเช่นนั้นยกเว้นอย่างเดียวได้จำนวนเสียงเพิ่มขึ้นแล้วแต่ยังยืนหยัดในปฏิญญาถ้าเป็นแบบนั้นเกมการเมืองในพรรคร่วมจะดุเดือดเลือดพล่าน
อ่ะมาดูว่าที่รัฐบาลใหม่เนี่ย โดนไปกี่ที่นั่งโดนแขวนนะ
โดนแขวนนะคุณดู
เพื่อไทย 17ก้าวไกล6ไทยสร้างไทย2เพื่อไทยรวมพลัง1 26ที่นั่ง โดนแขวนนะ
มาดู
ฝั่งรัฐบาลรักษาการปัจจุบัน
ฝั่งรัฐบาลรักษาการปัจจุบันปาไป45ครับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยพรรคเดียว 23 พลังประชารัฐ16 ประชาธิปัตย์3ไทยสร้างชาติไอ้พรรคไทยสร้างชาติเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย3
โอ้โห คือพยายามตรงนี้เอาตัวเลขมาให้เห็นว่าฝั่งไหนตอนนี้ที่สำนักงานกกต.ส่งเรื่องไปแล้วเนี่ยเขายังไม่รับรองใน 71อ่ะคือใครโดนมากกว่ากันเนี่ย
45ครับ ใช่ นี่ตีต่างนะพี่วีเอา71นะไม่ต้องเยอะหรอกเอา71นั้นน่ะหลุดออกไปสมมุติว่า
หลุดไปไหน
สมมุติว่าเอาพิจารณารอบสองแล้วหลุดออกมาแล้วต้องมีการเลือกตั้งซ่อมมีโน่นมีนี่มีว่าไปสัก50สมมุติเพื่อไทยกวาดพลึบกับก้าวไกลแล้วกันแข่งกันในอนาคตเลือกตั้งซ่อม
ก้าวไกลกับเพื่อไทย
ฟัดกันแล้วทีเนี้ย
เอาเลือกตั้งซ่อม
เห็นไหม
เขตนั้นใช่ไหม
โอ้โหคราวนี้แหละสมการทางการเมือง ยุ่งครับเกมพลิกในทางการเมืองหลังการเลือกตั้งหลังการรวมรัฐบาลก็ยังบังเกิดขึ้นได้ นะครับ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องบอกคนส่วนใหญ่เนื่องจากว่า บัญชีรายชื่อ เขาเลือกก้าวไกลกับเพื่อไทยจำนวนมากอย่างน้อย 25 ล้านเสียงเนี่ยเขารัฐบาลในฝันที่เขาอยากเห็นก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลหรือว่าก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งกลับไปกลับมาเนี่ยเขาอยากเห็น
ก้าวไกลกับเพื่อไทยในขณะนี้เป็นไปได้ครับคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่พลิกครับ
ครับ ไม่พลิก
ไม่พลิกเป็นไปได้ครับแต่
กอดกันเหนียวแน่น
มันยาก
พี่โอดูรูปนี้เดี๋ยวเหนียวแน่นไหมล่ะเหนียวแน่นไหมล่ะ
เหนียวแน่นนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยู่นะตอนเนี้ย ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ก็โอกาสที่ก้าวไกลจากเพื่อไทยไม่ว่าตัวเลขจะเปลี่ยนยังไงนะ
ครับ
ก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะยาก
เห็นนะฮะต่อมาเพื่อไทยกับก้าวไกลมีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมเป็นไปได้สูงครับ
ถ้า เป็นไปได้ มากกว่านี้เพราะอย่างที่บอกแล้วก็ถ้าใครดู
มากกว่า
Nation Insight มาตลอดแต่รู้ว่าเส้นทางของก้าวไกลนั้นอุปสรรคเนี่ยมากกว่าของเพื่อไทยนี่เรายังไม่พูดถึงการเลือกตั้งซ่อมนะหรือว่าสมการตัวเลขของสสที่เปลี่ยนไปนะ
ใช่
แต่อย่างน้อยตอนนี้เราคิดว่า 95% เนี่ยที่จะเปิดสภาเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่
ตอนนี้ ก้าวไกลหวังว่าเปิดสภาไม่มีปัญหาและโหวตแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
แต่ขวากหนามระหว่างทางของก้าวไกลเยอะมากครับ ว่าด้วยเรื่องของไอทีวีคุณสมบัตินั่นก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องการพิจารณาตกลงเป็นสื่อไม่เป็นสื่อนะเรื่องหนึ่งว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติสสกับคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องหนึ่งอีกว่าด้วยเรื่องของการ
ครับ
ประชาพิจารณ์แบ่งแยกดินแดนโอ้โหก็เป็นระเบิดลูกใหญ่
ดูเหมือนว่าเขาพยายามถอดสลักแต่ละเรื่องออกไปตามข้อกังวลของ สังคม
ครับ
หรือว่าตามข้อเรียกร้อง ข้อกังวลหรือว่าจะโยนอะไรแต่ของสวเนี่ยถอดไปแล้วพอถอดไป หนึ่งอย่างก็จะมาอีกหนึ่งอย่างตอนแรกเลยนะเรื่อง112 สวอ้างว่าคุณสมบัตินี้ไม่เหมาะ
ไม่บัว
ถอดออกไป
ครับ
มาเรื่องใหม่อีกเรื่องสื่อ
เรื่องสื่อคุณสมบัติ
ตอนนี้เหมือน อาจจะถอดไป
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าถอดไม่ถอดแต่ต้องไปวัดใจกันครับ
มาเรื่อง ครับ
วัดใจกันตอนสุดท้ายที่กกต.นั่นแหละจะตีคุณสมบัติของพิธาว่า ห้าม ถือหุ้นสื่อนั้นและถือหุ้นไอทีวีตกลงจะเป็นอย่างไรเพราะข้อมูลใหม่เรื่องไอทีวีออกมาเป็นละลอก พี่วีผมไปดูงบการเงินที่รายงานของไอทีวีตั้งแต่ปี
ครับ
52 53 54 55 เรื่อยมาจนถึงปี 60 คุณรู้ไหม วัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ของคณะกรรมการของไอทีวีที่จะทำสื่อ มันปรากฏมาตั้งแต่ปี 53 54 55 อยู่ในท้ายบันทึกของรายงานการประชุม
แต่เขาบอกตอนแรกยุติตอนปี 50 เนี่ยแหละ
ยุติคือยุติโดยสปน.
สปน.เรื่องคดี
แต่หลังจากนั้นเนื่องจากมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนู้นคณะกรรมการของไอทีวีจ้างที่ปรึกษา จ้างสำนักงานกฎหมายไปดีลกับบริษัทที่จะร่วมทุนกันทำสื่อทีวีดิจิตอลก็มี
มีความพยายามเหรอ ครับ
แล้วก็ตอนท้ายจ้างบร.ภัทรเข้าไปศึกษา
ครับ
วิธีการบริหารจัดการของบริษัทไอทีวีเพื่อทำธุรกิจสื่อและธุรกิจอื่นๆด้านการลงทุนก็มีอีก
เพราะนั้นนอกเหนือจากวิบากกรรมของก้าวไกลวิบากกรรมของคุณพิธาที่จะพอมีสมควรแล้วที่ต้องฝ่าไปให้ได้อีกหลายๆปัจจัยนั้นตัวเลขของ71 สสที่ยังถูกแขวนอยู่
อันนี้
ก็เป็นตัวเลขสำคัญเหมือนกันนะ
ระทึก
ถ้าเปิดสภามา 95% อีก 75 ที่นั่ง 75 สสยังไม่ เสด็จน้ำเนี่ย
พี่วีเป็นไปได้ไหมว่าเพื่อไทยบอกว่าไม่เป็นไรเรายึดตัวเลขเดิมอะ แล้วจับมือคุณจับร่วมกันรัฐบาล
ผมว่าหลังอย่างนี้พรรค8พรรคเดิมต้องพูดให้ชัด ไม่ว่าตัวเลขหรือว่าอะไรประกาศยังไงแล้วแต่เนี่ยจับมือเหนียวแน่นดีไหม ทำ MOU อีกครั้งก็ดีไหม
คุณว่าจะเป็นไปได้ไหม